สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันปัจฉิมนะคะ ปัจฉิมนิเทศเนาะ ก็ช่วงนี้อ่านหนังสือนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงนะคะ ก็วันนี้วันศุกร์นะคะ อาทิตย์หน้าวันจันทร์ก็สอบปลายภาคนะคะ วันนี้มากับครอบครัวนะคะ เยอะแยะคุณพ่อค่ะ
สวัสดีครับ กินข้าวนอกบ้านครับวันนี้
<laughs> วันนี้นะคะจะแบบว่าเหมือนเป็นวันจบเลยเนาะ แล้วก็วันเกิดนะคะ เกิดอยากกินนะคะ <laughs> ก็เลยจะพามากินหมูกระทะนะคะ
ไปเลี้ยงหมูกระทะที่มนชัย
ประคนชัยเหรอ
จ้ะ
อ๋อ ประคนชัยนะคะ คิดว่าตรงนี้
อ่า
ไปประคนชัยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังเดินทาง พ่อคะแล้วทีมงานพ่อยังทำงานได้ทำงานไหมคะ
ทำ
วันนี้พ่อได้ไปไหม
ไม่ได้ไปเลย
อ๋อค่ะ
วันนี้พอติดงานศพ4 วันละเพิ่งเสร็จพรุ่งนี้ก็ยังไม่ได้ไป
ส่งมาเลยเด้อพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไปเหรอคะ
ครับ
อ๋อ แต่ว่าทีมงานก็ยังทำงานอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ เราก็จะไปแอลกันนะคะ พรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ที่จริงพรุ่งนี้อ่ะต้องไปสอบนะคะ แต่ว่าเขาเลื่อนนะคะ ก็เลยสบายนิดนึง เรามีเวลาอ่านหนังสือแล้วก็มีเวลาถ่ายคลิปด้วยนะคะ ไปกัน
โอ้สวัสดี
วันนี้ก็วันปัจฉิมนิเทศนะคะ ก็อย่างหนึ่งเลยก็ขอขอบคุณนะคะ คนที่มาถ่ายรูปแล้วก็ให้ดอกไม้นะคะ โฟกัสคนนี้ก็คือแม่พึ่งนะคะ แม่พึ่งก็คือเจ๊พึ่งหัวหน้าโจยแคสซิ่งนะคะ ก็มาให้ดอกไม้ด้วยนะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปกันนะคะ นี่ก็แม่พึ่งก็มาของลูกเพื่อนน้ำเนาะแล้วก็มามิ่งด้วยนะคะ <laughs> ก็พ่อกับแม่นะคะ ติดธุระนะคะ ไปงานศพค่ะทุกคน อันนี้ก็คุณน้าข้างบ้านนะคะ
แม่ก็เลี้ยงตอนเย็นนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ไปก็นี่คือเฉยๆนะคะเฉยๆก็ยิ่งกว่าดอกไม้อีกใช่ไหม <laughs> อันนี้ชอบยิ่งกว่าดอกไม้นะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ เกี่ยวขอบคุณคนที่มาร่วมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ให้ดอกไม้ด้วยนะคะจบม.3แล้วค่ะ จะเก๋แล้วนะคะ โอ้อันนี้คือรถพี่แสงสมชัย
เป็นรถบัสครับ
นะคะ รถบัส
สมัยพ่อกับแม่เป็นสาว
รถบัสรถ
คุณพ่อกับแม่เป็นสาวไอ้
สมัยก่อน นานมาแล้ว
รู้สึกแบบแอบเขินๆนิดๆนะเมื่อกี้เขาแบบสมัยสาวๆเพราะเมื่อกี้พ่อบอกว่าสมัย
สาวหนูยังไม่เกิดเลย
ตอนนั้นหัวเป็นคุณปู่
ครับหัวเป็นคุณปู่ข้างหลังก็จะเป็น ที่นั่งเหมือนรถจาเมกาเมื่อก่อนนะ
อ๋อนี่นะคะ
เออ ใช่ ก็จะมีวิ่งเส้นนี้
จะไม่กล้ายังไงคะพ่อ
ประเทศจาเมกาไงไม่เนี่ย
เอาเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อหัวคุณปู่นี่เหมือนรถเทรลเลอร์ป่าตุงไหมคะ
ครับใช่หัวจะเป็นหัวเดียวกันแบบนั้นแหละ
อ๋อ
แล้วก็จะมีข้างหลังก็จะเป็นที่นั่ง
แล้วเขาเขียนว่าแบบเป็นรถรับส่งอะไรอย่างงี้
ใช่เขาจะทำสีส้มแบบนี้แหละ
อ๋อ
ทำเป็นสีส้มเขาจะวิ่งละแวกนี้แหละละแวกประโคนชัย
อ๋อค่ะ พ่อเคยขึ้นด้วยใช่ไหม
เคยเคยเคย
ว้าว ตั้งแต่เกิดมามิ่งยังไม่เคยลองขึ้นเลยนะ <laughs>
แต่ทุกวันนี้หายไปแล้วนะ
ไม่รู้จะขึ้นไปไหนอ๋อ
ตัวนั้นไม่มีละ ก็จะเป็น
ค่ะ
รุ่นแบบนี้แบบนี้ก็จะเริ่มหมดละ
อ๋อ
ก็จะมี
อันนี้เก่ามากนะคะเห็นคันเดียวในบ้านกวดด้วย
อืมก็จะเริ่มโละออกละ
แล้วมันก็ ใช่แล้วก็เห็นมีคันใหม่ด้วยคันดิคันหนึ่ง
ค่ะ เป็นรถที่นิยมกันเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะ
ว้าว
20-30 ปีที่แล้วนี่ คนจะใช้เยอะ
นี่
ทุกวันนี้คนจะใช้รถส่วนตัว
แล้วว่า อ๋อค่ะ
เยอะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยรถโดยสารเนี่ยจะเป็นที่นิยมกัน
อ๋อ
ราคาก็ไม่แพงขี่จาก บ้านกรวดมา ที่ ราคาก็ประมาณ10 บาท7 บาทเนี่ย
หืม วิ่งจากไหนนะ
จากบ้านกรวดถึงประโคนชัยอ่ะ
10 บาท
ใช่7 บาท
แล้ว แล้วทุกวันนี้นะคะ
เออทุกวันนี้ก็จะแพงหน่อยประมาณ40-50 บาท40
5 20 บาทค่ะไปขึ้นแล้ว
เออ 20 บาทหรือเปล่าไม่รู้ แต่เมื่อตอนพ่อขี่ก็ประมาณ6
อ๋อ
บาท7 บาทเนี่ยสมัยนั้น
แล้วแต่ก่อน6 บาท7 บาทถือว่าแพงไหมคะ
แพงค่ะ
ก็แพงเหมือนกัน ประมาณนั้น
พ่อแต่ก่อนพ่อได้ไปเงินไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่
<laughs> พ่อไปโรงเรียนนะ
ใช่ค่ะ
ได้มั่งไม่ได้บ้างนะ
โอ้
เมื่อก่อนก็ ยัง
วันละบาท
ก็ได้ ใช่ แต่ส่วนมากส่วนน้อยที่จะได้ จะมี
อ๋อ ขับที่นี่นะคะ
จะมีได้มั่งไม่ได้มั่ง เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยเงินหายาก
อ๋อ
ทุกวันนี้เด็กๆไปโรงเรียนก็มีแต่40-50 บาทละ
ไป
แต่เมื่อก่อนนี้
ซื้อข้าวไป20ได้กินขนมได้น้ำอีก10 บาทก็เหลืออีก10 บาทไปซื้อขนมกินค่ะ
ครับ แต่
โอเค
เมื่อก่อนไม่ได้เลย
วิ่งมาได้ 70
<laughs> อ่ะแล้วซื้อยังไงครับผม
ก็ไม่ได้กินก็ห่อข้าวไป
อ๋อ
ส่วนมากก็ห่อข้าวไปจากบ้าน
โอเค ไปลองไม่ลองเรื่องแล้วไปกินเนื้อย่างกัน <laughs> แล้วค่ะ โอ้ หน้าเหลี่ยม โอ้ย คุณป้าสวัสดีค่ะคุณนางสวัสดีค่ะ ค่ะ จะพอเหรอคะ โต๊ะเดียวพอเหรอคะ ย้ายโต๊ะไหมหรือว่าเอา หรือว่าเราจะไปนั่งโต๊ะ คุณน้ารออยู่ เชฟ หนูตักเองหนูตักเอง
เรียนเพื่อเองนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อเองนะคะที่รัก
ขอบคุณค่ะ
จบม.6 ให้1,000
อุ้ยขอบคุณค่ะ
จบปริญญาตรี
เราก็ดูไม่ใช่ร้านรักเนาะมันจะได้ทำไมล่ะ
เออพอ
มันจะต้องได้ทำไมล่ะ
ตกใจ อายอ่ะ เราต้องบีบแอลกอฮอล์ อ๋อเขาบีบไม่ออกแล้วเนี่ย อันนี้คือเลข ที่นั่ง ว้าวว้าว
น้ำประมาณค่ะ หก
มา6 คนค่ะ
น้ำเปล่าหนึ่งน้ำโค้กหนึ่ง
ไปเราจะมาเตรียมจานกันนะคะทุกคนค่ะ 5 6ถือบอกว่า ถึงแล้ว ขอหวานด้วย สิ่งแรกที่ฉันจะมุ่งหมายมา เนี่ยร้านนี้แบบอร่อยมากทำเองเนี่ยนะคะน้ำจิ้มก็จะมีนี่ด้วยนะ ลวกช้อนเสร็จเรียบร้อย ตักไปฝั่งละครึ่งอะโม นี่นะคะเราก็จะตักไปถ้วย โม เรียบร้อยค่ะ หนูไปก่อนนะ รีวิวร้านก่อนนะคะเพราะว่ามาบ่อยจน เขาจะจำหน้าได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วขายที่บางคนใช้ ว้าวว้าวซอยซอยแน่
นี่นั่งนี่กับน้องมิ่งโมน้อง
โอเคค่ะ
โมนั่งนี่เอาปั๊มนั่งนี่
มาแน่หนูไปเอาจานเพิ่ม เนี่ยค่ะ
นี่ไงผัก มาให้พี่ไปค่ะตรงนี้
นี่เอาผัก นี่กินก่อนค่ะทุกคน เฮ้ยมิ่งว่ามิ่งไม่มีหน้าม้ามิ่งจะดูแบบโล่งๆกว่าไหมเนาะ แบบเวลามีหน้าม้ามันรู้สึกกระเซาะกระเซิงอะเวลาแบบเนี้ย เหมือนจะคือกว่าเนาะ ใส่แล้ว ขอพิเศษผักบุ้งนะคะ <laughs> เอาผักบุ้งลวกก่อนเลยหมดยังฝั่งนั้น เรามาขโมยฝั่งนี้กันเถอะ
ตรงนี้
อิ่มเร็วแท้เพิ่งกินคำเดียวเอง
นี่กินกับป้านี่ มา เฮ้ย
ตั้งแต่ไทยเยอะเกิน
หืม
อันนี้คือหน้าทั้งวันนะหลังจาก
ผักเยอะๆตาหวานน้องมิ่ง
ไปปัจฉิมก็คือไม่ได้ทาแป้งเพิ่มเลยนะแต่ว่าในกล้องมันดูใสมากเลย หรือว่าหนูคิดเอง
แลแล้ว
ตัวจริงจะวิ่งหนีเด้อ
เดี๋ยว
เอา
หืม
วิธีออกกำลังกายเนี่ย
คืออะไร ของขวัญ
โอ้ปลาชิม
หืม
ปลาชิม
ยังก่อน
หนูจุ๊บหนูจุ๊บ
หืมหืม
หนูจุ๊บ อะไรแม่
แม่ถ่ายแม่แม่คิดที่บ้าน
แม่ไม่ออกสื่อ
แม่นอนมาบวมหน้าบวม แดดร้อนมาก
ช่วงนี้ก็สอบนะคะอาทิตย์หน้าก็สอบแล้ว
สอบอะไรคะ
สอบไปภาคค่ะ
อ่านหนังสือ
หนูคิดสภาพตัวเองแบบถ้าตัวเองใส่ชุดม.ปลายแล้วแบบต้องใส่ยัดในอ่ะพุงออกแน่เลย
เนื้อย่างอาทิตย์ละวันอาครั้ง
ในย่างอาทิตย์ละครั้งอ่ะพุงออกแน่เลย ไปกินกับพี่ชาย แสบบ้าจ้า
ว่าเป็นไง
ห้องสว่างว่าอร่อยไหมคะ
นะ
ยะ โอเคค่ะงั้นมิ่งขอตัวไป กินก่อนนะคะจะเป็นหมูพูดแล้ว อ้าว คลิปหนู
เนี่ยไปเอาไม้ไป
ก็
ที่ไปใส่น้ำที่ไปใส่เครื่องนั่นน่ะไปเอาไม้
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดัมซิ่งด้วยนะคะ ก็จะเริ่มทยอยลงคลิปนะคะอาจจะห่างหายไปนานนิดนึงนะคะเพราะมี ธุระส่วนตัวนะคะ ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
จะไปเรียนต่ออยู่